Yanmar Vio 30-3 รถมือสองญี่ปุ่นนะครับติดแอร์ฟิล์มนะครับ ลองระบบก่อนที่จะ นำเข้ามาขายนะครับ ลองให้ชัวร์ครับลูกค้ามาซื้อก็ส่งได้เลยครับ ไม่ต้องมาลองอีกแล้วครับ นี่ Vio 30-3 นะครับสเปคญี่ปุ่นนะครับคันนี้ ลองขุดสัก ครึ่งชั่วโมงนะครับ แอร์เย็นๆขับสบายครับ ขุดนิ่มๆเลยนะครับ สวิงสู้ดินนะครับ ขุดดินเข้าขุดดินออกดีนะครับ แอร์ฟิล์มพร้อมนะครับพร้อมใช้งานแน่นอนแอร์เย็นๆครับทำงานสบายๆ เดี๋ยวขอไปลองก่อนนะครับ พร้อมใช้งานแน่นอนสนใจสอบถามได้เลยครับ Yanmar Vio 30-3 พร้อมแอร์ฟิล์มนะครับสเปคญี่ปุ่นแท้นำเข้าเองขอบคุณครับ ครับสวัสดีครับ มาเสนอรถขุดหนึ่งคันนะครับเป็นรถขุดมือสองญี่ปุ่นนำเข้าครับเป็น Yanmar Vio 30-3 นะครับ ติดแอร์ฟิล์มพร้อมแล้วครับ พร้อมใช้งานขายรับประกันนะครับคันนี้ Vio 30-3 สเปคญี่ปุ่นครับ สวยๆครับ ใช้เครื่องยนต์3สูบดีเซล Yanmar 3 TNE 82 นะครับ นี่ครับ ติดคอยเย็นเรียบร้อยครับ คอมแอร์ติดเรียบร้อยดีครับงานดีครับ เครื่องยนต์นิ่มๆเลยนะฮะปั๊มนิ้วนะครับตรงนี้ของน้ำมันนะฮะ แอร์เย็นๆนะครับ แอร์เย็นฉ่ำนะครับคันนี้เป็นแอร์แบบแขวนข้างบนนะครับ ขับสบายนะครับขับไปทั้งวันไม่ร้อนไม่โหลดพร้อมทำงานร้อนหมดแล้วครับ2-3 ชั่วโมงทำงานดีครับ เป็น ปั๊มนิ้ว control น้ำมันแล้วนะครับนี่ครับ ขับนิ่มมือนะครับ ฟิล์ม 80% นั่งเย็นสบายครับ ทำงานทั้งวันได้เลยครับ บุ้งกีสวยนะครับ arm สวยนะครับ พร้อมใช้งานแล้วนะครับ Vio 30-3 สเปคญี่ปุ่นนะครับ ย้ำนะครับเป็นรถนำเข้าญี่ปุ่นนะครับ ลูกค้ามาลองปุ๊บก็ขนกลับบ้านได้เลยครับไม่ต้องมาลองติดแอร์ไม่ต้องมาลองแล้วครับคันนี้ test ระบบอย่างดีพร้อมใช้งานนะขายรับประกันนะครับ สวยๆเลยขอบคุณมากครับ